สวัสดีครับผมพบกับผมช่อง BC Crazy กันนะครับผม ในตอนบ่ายหรือเปล่านะ อะไรวะ นั่นแหละ ก็วันนี้มาอยู่ในเกม Contraband Police นะครับผม ส่วนคำสุดท้ายนี่จะไม่ได้ว่าอ่านว่าอะไร โอเคไม่ต้องพูดดีกว่าจริงๆอายเขา โอเค เกมนี้เป็นเกมแนวเราจะเป็นสายตรวจนะครับผม ตรวจคนเข้าประเทศ ซึ่งเราต้องตรวจนู่นตรวจนี่เดี๋ยวเราเล่นให้ดูเลยด้วยกัน เริ่มเกม ที่ผมก็เล่นมาแล้วแหละ แต่ว่า ก็ครับ เกมนี้นะครับเป็นเกมที่ เราจะเป็นตำรวจสายตรวจ ตรวจของตรวจคนเข้าประเทศนะครับผมว่า เขาพาสเวิร์ดพาสปอร์ต password อะไรพาสปอร์ตตรงไหมรูปตรงไหมอะไรพวกนี้เดี๋ยวเขาจะลักลอบเข้าประเทศอะไรพวกนี้ครับผม ก็ เราก็นั่นแหละ ต้องตรวจให้ดีเพื่อเป็นเจ้าหน้าที่ที่ดีอะไรวะ คาริคัสถะคาริคัส คาริคัสคา ประเทศอะไรวะเนี่ย ช่างมันแล้วนะ
Stawku wariszu,
ถึงแล้วสหาย
eto budu latko adru.
เราจะที่นั่นกันเร็วๆนี้ เสียงเบาจัง ขอเพิ่มเสียงก่อน นี่ฮะ ไม่ครับจ่า
Padrodniki adali,
พวกเขา พนันด้วยวอสก้าหนึ่งลังเลยนะ
eto wódka grudok.
ว่าที่ว่านายจะทำ
<laughs> Eto nie ta brzywatko lišto niedzielka od dribaj dziura.
งาน อยู่ที่นี่ได้ภายใน 1อาทิตย์อ่ะ แต่ผู้บัญชาการเชื่อในตัวนายมากเลยนะ
Za towarisz komisar wališto edwas akatok.
อาจติดๆขู่ขักๆก็ขออภัยด้วยนะครับผม
Eno podsiadaj w
คุณควรจะทำตามคำสั่งทั้งหมด
regulku, ilio pokończyli szkali roznikow.
ของเขาจะดีกว่านะ ไม่เช่นนั้นคุณจะ จบลงแบบ
A duli małaszy,
รอสนิโคฟชายที่น่าสงสาร
wecz to ilio akristkow maćko mu.
เขาแค่อยากได้เงินมากกว่านี้ เกิดอะไรขึ้นกับเขานั่นเหรอครับ แล้ว นี่คือด่านตรวจอะ
Ada metra gdzieś.
อยู่ที่นี่โอเคได้
Nu, posłał raporta acz warisz komisar.
ครับผม ผมจะมาส่งนะครับจะ
Bo powdzia.
จากคนนี้คนนี้
A, towarzyszu, my was czekali.
Atajcie wariszu.
สหายเรากำลังรอคุณอยู่ยินดีต้อนรับ
Atajcie od akaristanskonna jak kontrogondra ać karikatka.
สู่ คาริสตันใน คาริคัตค่ะ
Menomiano komisar Andrejew. Et objaśnija waszych danieza.
นี่บัญชาการนะผม อธิบายให้เราฟัง
Albaciego, iż to pszal eto oficja ać podchwyćta was luźnej aktu.
นี่อะไร ไปที่ออฟฟิศแล้วหยิบแฟ้มเอกสารตรงนั้นสินะ เอ๊ะโอ้ ปิดประตูนี่สินะ
A wiepier odkryć was aktów et listo ać policka rukniżko.
อันนี้คู่มือศึกษากด แท็บขึ้นมา อ้าวไม่ใช่ผิดแท็ บ
Eto baniom ażli informacji ili. Posukati daniezy, zasad walidnio szajadzicielstwa, a rodnija et maszynu razaje.
เอา แล้วกดแท็บ แท็บโอเค ไหน อ๋อเป็นสารบัญตัวชื่อตัวอายุใช่ไหมโอเค อันนี้ก็ตัวประเทศ เข้าใจละ
Otlično, ačnita.
เริ่มกันเลย
Podečli rubka eto prosicie arbačniejto šajadziciela na kontrol gondra.
โยกคันโยกตรงนี้ ดูซิอันนี้คือน่าจะเป็นที่ชั่งน้ำหนักรถนะครับผม รถคันแรก น้ำหนัก
Estio et šajadu ač
1,230
Solek.
akaristańska, šajadziciele walidne dokumenty.
ก็มีข้อมูลตรวจซิ ขอบัตรด้วยครับ
Atry.
Proksicie heno ukazać listo ać was lużny aktów.
Atrovrotaj.
เราไปตรวจเช็คกันดีกว่า
Siem šajadziciele matra arodnična dokumenta, pasporta nieta mamry ać kontrolny dokumentów.
อันนี้คือเจ้าของคือยูดี อ๋อตรวจไม่ได้โอเคตรงกัน
Da nie fičaja radnivny świeta stanu rejestracyjno blaszku.
อันนี้คือความถูกต้องครับผมความเสียหายของรถโอเค
Šajadziciela potričku aromaszynu maksymalna a wiepier mienicie andinia.
เดี๋ยวเราเช็คความเสียหายรถก่อน อ้าวกดผิดอีกแล้ว
Šalazna ili was jego šajad?
โอเค ดูรถซิ ไฟหน้าแตกหนึ่งนะครับ ไฟหน้าแตกหนึ่ง กระจกไม่หาย ไฟหน้าแตกหนึ่ง ดูก่อนไฟหน้าแตกหนึ่ง ไฟแตก ครับผม แล้วก็ปิดประตูก่อน แค่นี้นะ มีแค่ไฟหน้าอันนี้ยางแบนใช่ไหม ยางแบนหนึ่ง โอเค ยางแบน ไฟหน้าแตก แค่นี้เปล่า ดูหน้าตรงไหมเนี่ยหัวโล้นมีหนวด ไม่เดี๋ยวเอาไม่ออก ไม่มีหนวดถูก ที่ไม่ใช่ทะเบียนรถ YZT 28701A YZT 28701A YZT 28701A โอเคถูกต้อง หลังรถมีอะไรเปล่า กันชนยังอยู่โอเค แค่นี้เหรอ ครับผม คุณสามารถไปได้อ้าว กดผิด น่าลืมตรวจเช็คนี่เลย เช็ครถของเขาเป็น Savage Savage แบบนี้สินะ ใช่ไหมเนี่ย โอเคใช่ น้ำหนัก 7,000 ไว้ 1,700 แล้วก็เป็น ประเทศ อาคาริสตัน อาคาริสตันอันนี้ ใช่ไหมไหนลองซิเช็คสิ่งต่างๆตรงกันโอเคสัญลักษณ์ การโอเค โอเคครับ คุณสามารถไปได้ อนุมัติ
Отлично!
ครับผม เดินทางดีๆนะครับ ดูซิเราจะได้กี่คะแนนกัน
Poważna robota! <laughs>
100% เต็ม สมบูรณ์แบบ โอเค
Eto oba randinia.
สำหรับคันต่อไป
Azli naszego szajadziciela ać kontrolu.
กรุณาจอดด้วยครับ น้ำหนักรถซิ160คันเล็กเลย
Szajadziciel nieta pakarski arodnik. Siem z jagrodniki madro walidno
นี่ไม่ใช่พลเมืองเขา บอก
Sabik saraszta?
kartu szajadzicielstwa.
ถามดูซิ
Slużny szajadziciela ać wracho narzych.
ทะเบียน ชื่อก่อน ชื่ออีเร โอราซา เยฟโอเคตรงเนี้ย ชื่อไม่ตรงนะครับผม ชื่อจากใบอนุญาตกับชื่อในนี้ มีชื่อไม่ตรงแล้วหนึ่งอย่าง แล้วก็ หมายเลขหนังสือเดินทาง ตรวจตรงไหนได้เนี่ย อันนี้เราโอเค7ไม่ตรงนะผม หมายเลขหนังสือเดินทางไม่ตรงนะดูตรงนี้นะ เลขหนังสือเดินทาง วันหมดอายุนะผมวันหมดอายุ แต่อันนี้ วันนี้81อันนี้82ไม่หมด อันนี้หมดอายุแล้วนะผมใบอนุญาตเข้าเมืองหมดอายุแล้ว วันหมดอายุ แล้วก็มีรถ ASAM 72ใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่ ASAM 72เป็นหน้าเหลี่ยมๆยาวๆยี่ห้อรถผิดนะครับ ยี่ห้อรถใช่ปะ ประเภทรถนี่ไง แต่ว่าน้ำหนักต้องผิดด้วย ถ้ารถไม่ตรงรุ่น แล้วก็เป็นมาจากประเทศ ราชอาณาจักร AK อ่าฮะ สัญลักษณ์ ถูกภาพตรงปกไหมภาพ หน้าตาตรงไหมเนี่ย ใส่แว่นมีหนวดใส่หมวก โอเคตรงหมดนะ อันนี้มันตรงไหมเนี่ย โอเคตรงกัน ยี่ห้อรถผิดนะน้ำหนักผิดนะ ต่อไปมาดูสภาพรถกันดีกว่า ที่เห็นมีกระจกแตกหนึ่ง ยางแบนหนึ่ง นี่มีกระจกแตกหนึ่งยางแบนหนึ่งนะ
Nuracho, vecta eta vaju.
แตกหนึ่งยางแบนหนึ่ง อันนี้คือไฟมันแตกไม่ได้แตกเนาะ แต่หนึ่งยางแบนหนึ่งไหนลงมาจากรถสิโอ้ย ผมไม่ได้เข้าไปดูไงเนี่ย ไฟในรถเสียเนี่ย มีโอเค แต่ว่าคุณน่ะเดี๋ยวนะขอเช็คก่อน คุณชื่อไม่ตรงนะ วันหมดอายุก็หมดไปแล้วนะ แล้วก็หมายเลขหนังสือเดินทางก็ไม่ตรงอีก ประเภทรถกับร้านตลกก็ไม่ตรงนะ เพราะฉะนั้นผมไม่ให้คุณผ่าน เชิญกลับไปได้แล้วครับ
Ataju, siem rachowy.
ยังไม่จบไม่จบอะไรจะไปก่ออาชญากรรมที่ไหนล่ะ ไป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  ไม่ต้องมามองหน้าเลย ลองรถล้มละยางแบนน่ะ ไปให้คันต่อไปมา ดูซิจะได้กี่คะแนนกัน โอ้240 บาท 94% มีอะไรผิดอ่ะเอาป้ายทะเบียนรถลืมเช็คป้ายทะเบียนเลยโอ้โหอะไรวะ ไม่เป็นไรคันต่อไปครับผม
Atajcie waliszu komandiru!
ครับผม
A Rosko propsze Amana.
ขอ เอกสาร
Atmatur.
ไหน ขอดูสิ ชื่อ อีเวเซ ทาริยากิ ทาริยากิถูกนะ เอาชื่อไม่ตรงนะผมชื่อไม่ตรง หมายเลขหนังสือเดินทาง 3M0 3N0 เอ้ย 3NO0 3N3C ถูกนะครับหมายเลขหนังสือเดินทาง รถ ไมโครส รุ่นนี้เหรอ รุ่นเล็กๆมีข้างบนอะไรด้วย โอเคน่าจะรุ่นนี้ ถูกนะรถ4 กรกฎาคมเดือน 7ตอนนี้เดือน 4อยู่โอเคทันอันนี้ 82โอเคยังไม่หมดอายุนะ ดูที่ประเทศ เป็นไร คาคัสแตมเลย นะฮะเป็นหมี มันตรงไหม เป็นลายๆอย่างนี้เหรอ ตรงไหมวะเนี่ย โอเคตรง ตรงทุกอย่างนะ แต่ว่ามีชื่อไม่ตรงนะ แล้วก็โอเคน้ำหนักลบ950เกินไหมเนี่ย เกินไม่เกินเดี๋ยวดูสภาพรถก่อน ที่เห็นเนี่ยมีกระจกแตกหนึ่งนะ อันนี้ไฟแตกวะเนี่ยไฟหน้าแตกกระจกแตกหนึ่ง ไฟแตกกระจกแตก ยางแบนหนึ่งนะ ยางแบน ไฟท้ายแตกอีกหนึ่งนะ ยางแบน2ไฟแตกอีกหนึ่ง ใช่ไหม กระจกไม่หาย โอเค ว่าคุณ แต่ว่าคุณ เดี๋ยวนะกดผิด คุณชื่อนามสกุลไม่ตรงนะครับผม ผมต้องขออนุญาตไม่ให้คุณเข้านะครับ คุณชื่อไม่ตรง เชิญกลับไปได้เลยครับผม
Ona ja nie ta pot.
ขอเชิญขั้นต่อไปครับผม เชิญกลับไปได้แล้วครับ ถูกปะเนี่ย ถูกปะเนี่ย โอเคโอ้ยกดผิดไหนดูซิ
Sorek.
100% เต็ม โอเค เยี่ยมมาก เรานี่เป็นเจ้าหน้าที่ที่ดีจริงเลย ต่อไปคันสีแดงมาเชียว ไหนขอบัตรดูซิ
Gilio, Otsabik Sarasta?
จำเป็นสิครับผม ผมทำตามหน้าที่ ไหนดูซิ ทะเบียนลืมดูเลขทะเบียนเลยครับเมื่อกี้ก็ลืมดู ทะเบียน KKJ 9521RG 9521RG โอเคดู ชื่อ Ores อักซาชิ อักซาชิ อันนี้ Ores อักซาชิ โอเค ชื่อตรง สิ หมายเลขหนังสือเดินทาง VY05 VY05 X4 E4 โอเค ตรง ใช้ได้ถึงวันที่ 4 สิงหาเดือน 8 โอเค ยังได้อยู่ 24 เมษายังได้อยู่ โอเค ปีนู้น ไหนดูซิ รถยี่ห้อ ASAM 72 เป็นรถหน้าแหลมๆ ไม่ใช่หน้าแหลมยืดๆ อ๋อ นี่เขาโมมา โมรถมา โอเค รถตรง น้ำหนักเกินไหมเนี่ย โมรถเนี่ย 2,000 ไม่เกิน โอเค ดูภาพดูหน้าสิ หัวโล้นๆมีหนวด โอเค ประเทศ กาคัสแตม กาคัสแตมมัน สัญลักษณ์นี้เหรอ อ๋อ ใช่ กาคัสแตม โอเค ตรง เดี๋ยวผมเช็คสภาพรถกันนะ รถข้างหน้ารถไม่มีอะไรเสียหาย กระจกไม่หาย กระจกไม่แตก ยางไม่แบนนะ ยางไม่แบน ไฟท้ายแตก ไฟท้ายแตกนะ แตกหนึ่ง ไฟท้ายแตก แค่นี้ โอเค ไฟท้ายแตก แค่นี้ไม่มีอะไรข้างในมีอะไรแต่งไหม ไม่มีโอเค กดแท็บดูแค่นี้ นอกนั้นตรงหมดโอเคครับคุณสามารถเข้าประเทศได้ เชิญครับผม
Alara, člo.
เชิญครับเดินทางดีๆนะครับ120เอ้ายางแบนได้เหรอ ไม่เห็นอะ ไม่เป็นไร คันต่อไป แหมวันนี้คนเข้าประเทศเยอะจังเลย รถเสียงตามมาเชียวเดี๋ยวน้ำหนักก่อนสิ 1,200เหมือนเดิม
Czorek.
ดีพี่แว่น
Atryć,
ครับผม
atrowrotaj.
รู้แล้วเดี๋ยวให้คืนครับผม ไหนดูซิเอากดผิด ทะเบียนเลขที่เดี๋ยวดูทะเบียนกันแล้วกันNYC 7306AZ NYC 7306AZ โอเคตรง ต่อไปชื่อฮีรานซาฮิน ฮีรานซาฮินโอเคถูกต้อง น้ำหนักไม่เกินแต่ว่ารถถูกแบบไหมเดี๋ยวดูก่อน วันหมดอายุยังไม่หมดนะผม1 พฤศจิกายนยังไม่หมดโอเค หมายเลขหนังสือเดินทาง 6BJE P1 VJ โอเคตรง รถ วาริส 4x4 ใช่คันนี้หรือเปล่า ไหนดูซิ โอเคใช่ตรง น้ำหนักไม่เกิน 1,700 โอเค จากประเทศ อัลบารัก หนังสือตรงไหมเนี่ย สัญลักษณ์ตรง หนังสือตรงโอเค หน้าตาแว่น ผมเท่ากับผิด แว่นผมเท่าโอเค ซิมีอะไรอีก หมดแล้วนะ โอเคเดี๋ยวดูสภาพรถหน่อยสิ เรียบร้อยมีกันชนไฟไม่แตกแต่ยางแบนนะ ยางแบน1 2ยางแบน2นะ ยางแบน2กระจกหลังแตก1กระจกหลังแตกกระจกแตก โอเค อ่ะฮะ รอยกระจกไม่หาย ในตัวเครื่องมีอะไรหายไหม ไม่มี โอเค อ่ะฮะมีแค่กระจกหลังแตกสินะกับยางแบน โอเค แค่นี้ งั้นคุณก็สามารถเข้าประเทศไปได้เลยครับผม ขอให้เดินทาง
Отлично!
ในสวัสดิภาพนะครับ เชิญครับ ดูสิ
Wariszu, wasze slużby
เรียบร้อย 220 100% เต็ม
choroszno dennaja. Nie tak to ada trudna ne adalio?
วันนี้ทำได้ดีเชียวไม่ยากเย็นอะไร แล้วไปที่อพาร์ตเมนต์อพาร์ตเมนต์ผมอยู่ตรงไหน
A wiepier paszto na waszego kwatiru ać dużynego oddycha.
ใช่เข้าอพาร์ตเมนต์จบวัน เรียบร้อย แต่สรุปสิ ตัวความถูกต้องได้1,000 กว่าบาท แล้วก็หักการดูแลด้านหน้า300ได้กำไรมา700 กว่าบาท <coughs> จบไปแล้วครับผมวันแรก วันที่ 2เดี๋ยวต่อกันแล้วกันในคลิปหน้า
Wariszu, meno choroszny w policji?
คลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วย ถ้าใครอยากดูคลิปหน้าก็กดไลค์ให้หน่อยแล้วกันนะครับ ไม่ได้เสียหายอะไร ถ้าเสียหายฟ้องร้องผมได้เลย ใครแบบกดไลค์แล้วแบบโอ้โห นั่นแหละ โอเค อะไรวะ โอเคครับ บ๊ายบายครับผม